สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเยอร์นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play ของผมนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับ Wither Skeleton กันนะฮะ ซึ่งมันอยู่ใน Nether แล้วผมจะลากมาไงนี่เด่นนี่คือปัญหาครับ แต่อันดับแรกเลยผมได้ปรุงยาของผมไว้แล้วนะฮะ แล้วก็พวก name ทง name tag อะไรเตรียมไปจับไอ้ Wither Skeleton นะฮะ นะครับโอเคแล้วก็ยา speed เนาะไว้ปาใส่มันให้มันวิ่งเร็วๆนะฮะผมไม่อยากให้มันวิ่งช้านะวิ่งช้าแล้วผมขี้เกียจรอมันนะฮะไม่ใช่อะไร ยานี่ก็เตรียมไปกินด้วยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผมตกลาวาไปนี่มันก็ไม่น่าจะสวยจริงไหม <laughs> ตกไปนี่น่าจะมีเหลืองนะฮะไม่ใช่อะไรนะครับ โอเค อืม name tag ผมว่าผมตั้งก่อนดีกว่าวะโอเค ตั้งว่าอะไรดีครับ ว่าเอ่อว่าอะไรดีไอ้ จี จี แล้วกันนะ <laughs> จี จี อ่า จี จี แปลว่าอะไรครับ แปลว่า good game นะฮะที่เล่นกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป Nether กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปตามหา Wither Skeleton นะฮะ คงหาไม่ยากหรอก มันอยู่ปราสาท Nether นั่นแหละ แต่สิ่งที่สำคัญครับ คือผมจะเอามันมายังไง <laughs> เออ น่าเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายนะฮะ ง่ายที่หน้า เออ ง่ายที่หน้านั่นแหละ อืม โอเค เดี๋ยวผมกินยานี่ก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่จะไม่ได้กินครับ เป็นยากันไฟนะฮะ แปดนาทีนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นยา speed สองที่ปาได้เนาะ โอเค ไปกันเลย อืม Wither Skeleton ผมต้องให้มันวิ่งมานะเนี่ย ก็ไกลพอสมควรนะ ถ้าจะให้เทียบกับระยะทางใน Nether เฮ้ย ตรง ตรงนี้เนี่ยครับ ดูดิว่ามันจะวิ่งมายังไงนะฮะ รอดูตรงนี้ <laughs> มันมีทางกลับแบบนี้ทางเดียวได้เลย ผมไม่ได้สร้างทางอันอื่นไว้ครับ อืม โอเค มาปุ๊บก็เจอปั๊บครับ อะไรจะโชคดีปานนั้น โอเค เราไม่ได้ต้องการฆ่านายพวกมานี่เลย มานี่เลย ถึงเวลาแล้ว come on man โอเค มันเห็นผมแล้วครับ มันวิ่งมาแล้วครับ ผมจะยังไม่ใส่ name tag ให้มันนะฮะ เผื่อมันตกลาวานะครับ ถ้ามันตกลาวาแล้วมันแบบยังไงล่ะ โอ้โหอยากได้ อยากฆ่ามันเอาหัวว่ะ ไม่ใช่อะไรนะ ถ้ามันตกลาวานี่ผมก็เสีย name tag ฟรีไง ก็คือผมก็เลยไม่นั่นมาก โอเค เอาเลย เอาเลย วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว โอเค โอ้โห มันวิ่งเร็วว่ะ <laughs> วิ่งเร็วจริงว่ะ โอเค ขึ้น ขึ้น เอาชิป ชิปละ ชิปละ โอ้ เดี๋ยว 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 เออ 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 เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็นพวก โอ้โห ยืนข้างๆกู <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ โอเคครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ มันตามมาไหม ตามมาครับ ด่วนเลย ด่วนเลย จังหวะนี้ โอเค ตามมาอยู่ ตามมาอยู่เว้ย <laughs> โอเค โอเค ตามครับ ตาม เดี๋ยวเรากินก่อนนะ กินก่อนนะเจ๊ <laughs> เฮ้ย ตามดิ ตามมาดิ เอามันเข้าไม่ได้แหละ สูงสามบล็อกแหละ สองบล็อกครึ่งหรือสามบล็อกวะ อู้หูวิ่งเข้ามาเลย เดี๋ยวนะ ผมว่ามันสูงสามบล็อกว่ะ ทำไมก็สองบล็อกครึ่ง สองบล็อกครึ่งมั้งเนี่ย สองบล็อกครึ่งผมว่า อือหือ วิ่งมา มากระซวกผมนะฮะ วิ่งโคตรเร็ว โอ้ แมน ใจเย็นนะแจ๊ ใจเย็นนะ โอ้โห เดี๋ยว บอกให้ใจเย็น รีบจังเลยเว้ย ยา speed จะหมดหรือยัง โอเค หมดแล้วครับ ยา speed หมดแล้ว โอ้โห โอ้โห แต่มันก็ยังร้ายอยู่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค โอเค ไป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  <laughs> เอาอย่างนี้เลยแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวมันยังวิ่งเร็วอยู่ล่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 แป๊บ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 ยา speed ยังไม่หายเหรอครับ เอาเดี๋ยวเราไม่เห็นผมแล้วเอามามา come on man มานี่มานี่มานี่อ่ากินรอแป๊บ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะอย่าเพิ่งตีเรา โอ้โหยา speed มันไม่หายวะ <laughs> เฮ้ยโคตรจะดีดีที่หน้า เฮ้ยยา speed ไม่หายวะครับเออดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะวิ่งวิ่งตามอยู่นั่นแหละตาม เออเข้าเข้าเข้าไปเออดีเข้าไปแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราตามไป <laughs> ตามไปโดนทุบนะดิไม่ใช่อะไรเนี่ย โอเคย่ำย่ำไปเลยอยู่ไหนวะนี่ไงวัดดีวัดดีเอ้ยมันโดนแดดไม่เป็นไรนะครับแต่มันก็ลงน้ำว่ะ ลงหาพี่เออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่มันโดนแดดไม่เป็นไรวะครับเออโคตรจะดี เออเฮ้ยแต่ไฟไหม้มันอยู่นะแต่มันไม่ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับ เออเห็นเราไม่น้อยเห็นเราไม่น้อยเอาฮะมองไม่เห็นนะ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วจะไปไงวะเนี่ยฮะหรือรอให้ท้องฟ้ามืดครับมันถึงมองเห็น เฮ้ยเดี๋ยวนายไม่สนใจเราเลยนะน้อย เอาไม่สนใจเลยเว้ย เดินเล่นอยู่นั่นแหละ เฮ้ยไม่ใช่ทางนั้นทางนู้นโอ้โดนทุบแล้วโอเคโอเคเฮ้ยน้องหมาน้องหมาไม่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  รู้ไหมว่าขี้เกียจไปเอาใหม่ฮะ รู้ไหมว่าขี้เกียจไปเอาใหม่ โอ้ย โคตรเซ็งน้องหมาเลยเว้ย ใครบอกให้กัดมัน ไม่ได้บอกเลย คือน้องหมาเขาทำหน้าที่ของเขาครับ จะบ้าตายกับน้องหมา <laughs> อะไรวะเนี่ยกลับมาเอาใหม่มันไม่วิ่งตามผมเองไง โดนน้องหมาผมทุบไงสมหน้ามัน <laughs> สมหน้ามันนี่ขี้เกียจมาเอาใหม่นะฮะเออโอ้อะไรอีกวะเนี่ยน้องหมามึงโอ้ยนะ เป็นบอดี้การ์ดจะอ่านใจเราไม่ออกเลยเว้ย <laughs> เออแต่ก็ดีครับเขาทำหน้าที่ของเขาอย่าไปว่าเขาเลยนะ โอ้ยปวดหัวเลยกับน้องหมานี่ฮะ อืมมาล่าหัวกันดีกว่าครับ <laughs> จะว่าไป เอ่อยากันไฟผมยังเหลือสามนาทีเนี่ยตกลาฟ้าตกลาฟาลาวาลาฟา water ไม่รู้นะไปตกลาวาไม่เป็นไรหรอกครับ มันเกิดอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหนี่ข้างหน้าผมเลยโอเคดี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 ไอเบสนี่ออกไปเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นนะแจ๊ ใจเย็นเย็นนะแจ๊เดี๋ยวนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันวิ่งเร็วอยู่ครับไม่ต้องห่วงโอเคตามเรามาพวก ตามได้ไหมแบบ professional นะเข้าใจไหมวิ่งแบบ professional ดิ เออวิ่งมาวิ่งมาโอ้โหมันวิ่งไม่ตกเลยครับตั้งโปรแกรมมาดีมากนี่แหละค่อยไม่ลำบากผม ดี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 ตามมาตามมาตามมา ตามมาแบบติดๆนะฮะ จังหวะนี้มันทุบผมปุ๊บผมตกลาวาปั๊บเลยนะฮะ ไม่ใช่อะไร โอเค เอาไม่ตามแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ ระยะมองเห็นมันใกล้ เออเออเออมันมันใกล้ยังเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ผมวิ่งก่อนแล้วกัน ผมหยุดไม่ได้แล้ว หวัดดีหวัดดี เอออืมหวัดดีอะไรแล้ว เดี๋ยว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 โอ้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 เอาเข้าไป เอาเข้าไป เดี๋ยวนะ เอ่อ ตอนเช้ามันมองไม่เห็นเราปะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนมันน่าจะมองเห็นเรานะ เพราะใน Nether มันก็มืดไง มืดที่หน้าไฟเต็มเลยอะไม่ใช่ มันคือ คือ คือมันสว่างเพราะไฟ เพราะลาวาไง เออ อะไรแบบนี้ เอาแล้วมัน เอ้า ลืมมองหลังเลย มองแต่ข้างหน้า พูดซะเพลินเลย ไหนวะ เอ้า หายเหรอ อย่าว่า นี่ไง โอ้โห ไม่หายครับ ไม่หาย เขาแอบอยู่นี่ โอเค มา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 เร็ว ผมจะไม่ใส่ name tag นะฮะ จนกว่าจะถึงพิพิธภัณฑ์นะครับ Come on man มานี่ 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 น้องหมาอย่ากัดอีกนะ ขอร้อง ถ้าน้องหมากัดอีกนะเว้ยฆ่าน้องหมาหมดบ้าน <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ โอเค เข้าไป เราเข้าไปแล้วนะ อย่าทุบเรานะ ขอร้อง ไม่งั้นน้องหมานี่ไล่กระทืบบอกเลย โอเคครับ ไปวิ่ง วิ่ง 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 น้องหมาจะไล่กระทืบมัน เอาเอาผมมาคนเดียวเลย เอา Wither Skele หายไปไหน เมื่อกี้ก็เข้าประตู Nether นี่นะ เอา what the เดี๋ยวผม <laughs> อะไรวะ งงเลย ผมนี่งงเลยครับ อะไรมันฟะ เอา เอาเมื่อกี้ก็เข้าประตู Nether ไปแล้วเนี่ย อะไรของมันวะ ฮะ bug เหรอ ฮะ ผมต้องวิ่งไปเอาใหม่ล่ะ เอาปวดหัวอีกแล้วไม่ครับ โอ้ยนะ เดี๋ยวผมปูพื้นไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดแบบได้วิ่งออกทางนี้นะฮะ เพราะว่าผมไม่วิ่งออกทางสะพานหน้าบ้านตัวเองอย่างแน่นอน เพราะว่าน้องหมาไง น้องหมาคุมนะฮะตรงนั้น โอ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ได้วะ หรือตอนกลางคืนมันจะหายครับ ก็ไม่น่าเกี่ยวนะ มันหายเพราะบั๊กของประตูเวนนี่แหละ นะฮะ อะไรของมันวะ ยา speed จะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ขวดสุดท้ายแล้วครับ ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็จบนะฮะ จบเลย จบเลยจริงๆนะ อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ยา speed ที่จริงจะเก็บไว้ใช้กับตั้งแต่ตัวแรกแล้วนะ โอ้ น้องหมา โอ้กูโทษน้องหมา <laughs> กูไม่โทษตัวเองเลย เออ โทษบั๊กโทษน้องหมาเลยครับ ไม่ต้องมาโทษผมนะ ผมไม่ผิด ผมผมรู้ผมเรียนมานะ อะไรของมันวะ โอ้ ผมปวดหัวแป๊บ ขอพาราสักสิบเม็ดครับ <laughs> กินไปขนาดนั้นไม่ตายเหรอ <laughs> เยอะไปนะฮะสิบเม็ดเยอะไป เฮ้ย มานี่ เห็นเราไหมเห็นเราไหม เห็น เห็น โอเค เห็นครับ เห็นครับ ไปไปไปตามมา นั่นไง มึงยิงโดน pig zombie แล้วมึง skeleton มึงซวยแล้วค่ะ มึงซวยแล้ว เออมึงยังจะซ่าได้อีกล่ะ โดน pig zombie ไล่ทุบเนี่ย <laughs> อ่าอย่าซ่านะจ๊ะน้องตั้น อ่าโดนยิงเอ้ยไม่ใช่โดนยิงเนี่ยโดนซอมบี้ pigman ทุบเอาเดี๋ยวนะแขนอะไรกูอีกวะซอมบี้ pigman ไม่ได้แตะมึง <laughs> เดี๋ยวนะผมยังไม่ได้แตะซอมบี้ pigman นะครับอยู่ดีๆก็โกรธให้ผม นี่ไม่ชอบขี้หน้ากันก็บอกเลย ฮะ ไม่ชอบขี้หน้ากันก็บอกนายเอาเรียบร้อยธนูไม่มีลูก <laughs> เป็นแค่ไม้ stick โง่ๆอันหนึ่งนะฮะถ้าเกิดธนูไม่มีลูก โอเคเอายา speed ไปแล้วกันพวกไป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 เลยวิ่ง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 เฮ้ยเดี๋ยวผมอันดับแรกเดี๋ยวผมต้องทำอย่างนี้ก่อนครับ อุดไว้ไม่ให้ซอมบี้ pigman มันมาเดี๋ยวมันจะบอกเพื่อนมันอยู่ด้านนี้ตีผมนะฮะไม่เอาเลยไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเคตามมาตามมา Wither Skeleton มาเร็วมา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 อย่า bug หายนะขอร้องรอบนี้โอ้โหทำไม่ได้นะ ขอให้ได้ทีเถอะขอให้ได้ทีเถอะ ขี้เกียจมาเอาใหม่แล้วนะ ขี้เกียจจริงๆแล้วนะ เออตามมา อืม follow me man come on อย่าไปตีเราในโลกจริงนะเว้ยพวกนายโดนลุมกระทืบนะนั่นถิ่นเราพวก วิ่งเร็วนึกว่ารถสปอร์ต <laughs> เห็นไหมโอเคเข้าไปเข้าไปดิโอเคเห็นไหมมันเข้าไปแล้วนะมันเข้าไปแล้วนะ เอออย่าหาว่าผมตาฝาดคนเดียวนะไม่ดีนะ นี่ครับมันจะ What the เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ หรือมันตอนกลางคืนไม่ได้วะ เออเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหมึงบักเหรอน้องตั้นน้องตั้นมึงบักเหรอเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีน้องหมาจะไล่ทุบเฮ้ยโอ้โหมันมันมันวิ่งโซนใหญ่เลยครับ อะไรวะอยู่ดีๆก็โผล่มานี่บั๊กหรืออะไรนะ ไอ้พวกวัดดีวัดดีวัดดี <laughs> วัดดีวัดดีนายเห็นเราไหมเราไม่อยากตีนายนะน้องหมาจะไล่ทุบโอ้ย ทำห่านเป็ดไก่อะไรวะเนี่ย โอเค วัดดีวัดดี หรือว่าตอนที่มันมีแสงสว่างไม่เห็นเราเนาะครับ อ๋อน่าน่าจะใช่ถ้าเกิดแสงสว่างชัดๆนี่มันแบบจะเป็นไงจะเป็นมืดของมันเหรอถ้าเกิดเป็นแบบ อะไรล่ะสว่าง โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเรียกเรียบเรียงคำใหม่นะฮะคือสว่างของเราจะเป็นมืดของมันมืดของเราจะเป็นสว่างของมันอ๋อ เก็ตไหมเก็ตไหมอย่าต้องมองเห็นเรานะสว่างสว่างแบบนี้ โอเคมองเห็นครับเฮ้ยแล้วตัวนี้มาจากไหน <laughs> โคตรจะดีโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่งนะฮะพามาสองได้แค่หนึ่งเองไม่เป็นไรครับถือว่ายังดวงดีอยู่นะฮะได้ตัวสุดท้ายมาพอดี โอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น หน้าผมจะเหลือยา speed ว่ะแล้วคราวนี้ผมจะได้แบบพามันไปแบบเร็วๆกว่านี้ไงแบบวันนี้ช้าโคตรเลยแต่มันก็วิ่งเร็วอยู่นะเออก็วิ่งเร็ว ก็วิ่งเร็วต้องแบบธรรมดานะแต่มันไม่ได้วิ่งเร็วมากนะครับยา speed มันผมหมดแล้วเนี่ยน่าจะปรุงไปสักสองเซตใหญ่นะฮะ เฮ้ยวัดเดวัดเดอ่า come on man อืมตอนนั้นมันทำไม่เป็นไม่เห็นผมเมินแล้วล่ะฮะกล้าเมินเราได้จังไดฮะ มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมาได้ไหมขึ้นเป็นไหม เออขึ้นเป็นดีดีเฮ้ยมันตอนเช้าแล้วนี่วะเอ้ยเดี๋ยวมันดูมันไม่โดนแดดเผาผมไม่กลัวอยู่แล้วเช้าเลยเช้าเลยตามสบายตามสบายเราไม่มีปัญหากับตอนเช้าอยู่แล้ว แต่ตอนเช้ามันจะมองเห็นผมไม่เท่านั้นแหละครับ ไม่รู้ดิแต่ที่รู้ๆก็ให้มันวิ่งพามันวิ่งไปแบบนี้นะครับจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง โอเคมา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  come on come on come here come here อืมมานี่มานี่ <laughs> จะเช้าแล้วเนี่ย โอ้โหมี มีคนรอต้อนรับเราอยู่ครับ อะไรวะเนี่ยอุปสรรคมันเยอะจังวะ <laughs> ตัวเดียวไม่ได้สองตัวสามตัวก็แล้วเนี่ยครับตัวที่สามของเรานะฮะตัวหนึ่งโดนบั๊กกินไปแล้วครับ อ๋อโอเคอย่าเดินตกน้ำนะเออดี อือหือมีคนรอเฝ้าอีกด้วยนะบ๊ายบายพวกเรา พวกนายว่ายน้ำไม่เก่งเรารู้ <laughs> เออมามามาเร็ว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 โอ้โหมันขึ้นจากน้ำได้ยังไงวะเนี่ย รู้สึกว่า Wither Skeleton มันจะวิ่งเร็วกว่าซอมบี้นะฮะ ก็ถือว่าเรื่องที่ดีนะเรื่องที่ดี <laughs> ถ้ามันวิ่งช้ากว่านี้ผมนี่ จี จี goodbye เลยนะฮะ อือหือซอมบี้ไล่ตบผมรัวๆนะผมบอกเลย เออเสียงซอมบี้ตัวนี้ร้องไม่ใช่ตัวอื่นเออเออแหลกเฉยเลยแล้วใครมันหัวเราะแม่มดล่ะหัวเราะได้ชั่วร้ายมากเธอ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแล้วก็เข้าไปก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราทุบให้มันเข้า เข้ามาดิเข้ามาดิ โอ้ยนายนี่ตัวสูงจังเลยพวกกินนมมาเยอะใช่ไหม เกี่ยวเปล่าวะ <laughs> เออมันเออใช่ครับมันสูงสองบล็อกครึ่งนะฮะสองบล็อกครึ่ง เฮ้ยผมยังไม่ทำอะไรเลยนะปล่อยมันเข้ามาได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกันแขกไม่ได้รับเชิญกันครับ ปั๊บปั๊บโอเคประตูใช้ได้นะโอเคใช้ได้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นพวกใจเย็น นายก็รู้ว่าเกาะเราโหดเพราะฉะนั้นนายตีเราไม่เข้าเราบอกเลย เออไม่เข้าที่หน้าเดี๋ยวนะมันลดรัวๆเรื่อยๆเนี่ยฮะ โอเคเราจับเข้ามาตรงนี้แล้วกันครับ เออเออมันบล็อกอีกแล้วบล็อกแหลกก็ damn it โอ้ไม่ครับไม่ครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูวิ่งวนแบบนี้ทั้งวัน <laughs> เอาดิว่าวิ่งวนแบบนี้ทั้งวันก็ได้ถ้าอยากให้วิ่งนะฮะอืมเอาดิเอาดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผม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 ต้องวิ่งไปด้วยคิดไปด้วยนะเนี่ยว่าจะเอาไงกับมันดี นะครับเออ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 โอ้โอผิดพลาดอย่างแรงนะแจ๊ะ แจ๊ะเหรอแจ๊ะเหรอนี่ขึ้นมาด้านบนเฮ้ยมันก็ขึ้นได้นี่หว่าลืมไป โอเคเยี่ยมเยี่ยมโอ้โหปิดไม่ทันเออ โอ้ย ดื้อจังวะ <laughs> โอเคอย่างน้อยผมคิดว่าน่าจะจับง่ายกว่าแม่มดอยู่นะฮะ โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหวัดเดวัดเดวัดเด เออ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 นี่แล้วกันอย่างนี้แล้วกันครับมาดิมาดิเข้ามาเข้ามาเออดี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 กูปิดนะโอ้ไม่ได้อีกเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> ยังไม่ได้อีกเหรอ เดี๋ยวนะผมเออ เออเออจะตายจะตายเฮ้ยเฮ้ยตายจริงจังนัดนี้โอ้โหยังตามมา <laughs> เดี๋ยวออกนอกแป๊บ โอ้โห ไม่ไหวครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ออกได้นี่หว่า เอ้ย มันไม่ได้ มันตัวสูง นายตัวสูงเองนะแจ๊ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมใส่ name tag ให้มันก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันหายนะฮะ ป้าบ ใส่เข้าไปแล้ว จี จี ไหมอ่า นั่นไง จี จี good game good game อ่า good game well play พวก อืม คราวนี้มันก็จะไม่หายไปแล้ว มันจะอยู่กับเราไปตลอดนะฮะ แล้วมันไป target ใครวะเดี๋ยวนะ มานี่ มา target เราหน่อยฮะ มา มา come on come on อืม เอาไงกับมันดีวะ เมื่อกี้จะจับได้แล้วนะครับ เป็นอะไรที่โคตรสิง สิงโคโซดคิง เกี่ยวอะไรกับโซดคิง โอ้ เดี๋ยวนะ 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 ขอร้อง ขอร้อง แป๊บนึง แป๊บนึง ขอร้องแหละ ขอร้อง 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 เดี๋ยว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 ใจเย็นนะแจ๊ วิ่งออกข้างนอกนะ เอาจริงจังนะจริงจังที่หน้า เดี๋ยว ขอร้องแหละ เร็วเร็วนี่แล้วกัน อืมโอเค โอ้ย <laughs> ใครว่าจับง่ายจับให้ดูหน่อยดิครับ ทั้งโดนบั๊กด้วยเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรเซ็งนะ เออเดี๋ยวเราใจเย็นพวก ผมจะจับมันไว้ตรงไหนวะ มันควรยืนอยู่ตรงไหน ตรง ตรง ตรงนี้ใช่ไหมโอเค จี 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 มานี่ จี จี เออ จี จี good game ดีตรงนั้นแหละ ไม่ต้องออกมาเลยนะ <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละ เออ โอเคครับ เดี๋ยวผม ผม ผมทำไงต่อดีวะเอ้ย อย่าออกนะ โอ้โห เกือบปาฟาดไอ้นี่ไปโดนให้มันออกได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะ เอาไงกับมันดีวะครับ เอากรงมาก่อนแล้วกันนะ ป้าบ ปิดไว้อย่างนี้ ปิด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  ปิดให้หมดเลย เอิ่ม อย่างนี้ครับ อย่างนี้ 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 ก็วางตรงนี้ โอเค มันก็ออกไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราดินออกได้หมดเลยนะตอนนี้ คือมันสูงเกินไปไง <laughs> ก็จะดีแหมสูงไปก็ไม่ดีนะเจ๊ <laughs> นะเจ๊ด้วยเหรอ โอเค ถือว่าเป็นที่ดีครับ อ๋อ ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเว้ย อ่า โอเค เยี่ยมไปเลย ตัวนี้ นี่ไงเรา โอเค เยี่ยมครับ <laughs> ฟรีตัวหนึ่งขอบคุณมาก ฟรีที่ไหนวะต้องวิ่งกี่รอบ ฮะ เอ่อ ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นของฟรีจาก Nether ที่เราต้องไปพามาเองนะฮะ ต้องลงทุนไปเอามา เอ่อ อย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมวางบล็อกกระดูกนะฮะ หลายคนบอกว่าทำไมต้องวางเอดินก่อนนะฮะ เพื่อผมอยากให้มันเป็นลายนอนไง เออ เข้าใจไหม เข้าใจปะ เดี๋ยวหลายคนงงถามผมอีกจะวางดินก่อนหาพี่จะทุบออกอยู่นะฮะ เออ นี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยบล็อก เดี๋ยวนะ แป๊บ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 ผมวางผิดครับ บล็อกกระดูก อุ้ย อย่าตกไปหาไอ้ Wither นะ โอเค เยี่ยม อึ๊บ โอเค เพิ่มแสงไฟให้พิพิธภัณฑ์เราหน่อยครับ นี่ครับ เรียบร้อย โอ้ยปวดหัวกับ Wither Skeleton จริงๆนะฮะ นัดนี้นะครับ นัดนี้เตะเข้าเลยนะฮะ เตะเข้า <laughs> ผมไม่ค่อยดูบอลนะฮะ ผมไม่ชอบบอลสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> เอาจริงๆ กีฬานี่ผมแทบจะไม่แตะนะฮะ <laughs> แต่ปืนนี่แต่รัวๆไม่ใช่ละ ไปกันใหญ่นะครับ อ่ะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ ก็จับ Wither Skeleton เป็นอันสำเร็จนะฮะ นะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน bug กินไปตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกตัวนึงโดนน้องหมาเราฆ่าไปแดก <laughs> ฆ่าไปแดกนะครับ เออ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามอะเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่สามแล้วกัน ไม่รู้มัน warp มาจากไหนนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสจับมาชัดซะเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ